สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อย มาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพี่ๆครับวันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ๆครับขอให้พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ๆครับใจร้อนพี่โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม ครับพี่ๆครับนี่เลยนะพี่น้องเบอร์โทรนี้ครับพี่ๆ ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม เบอร์นี้เบอร์เดียวครับพี่ๆครับทั้งโทรทั้งไลน์ได้เลยนะพี่น้อง add ไลน์ก็เบอร์นี้ครับพี่ๆหรือจะ add ไลน์ก็ง่ายๆครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆครับสแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อ add ไลน์กับทางร้านได้เลยนะครับพี่ๆครับและพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆครับทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับลองดูนะพี่น้องชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ๆบอกน้องชายคนนี้แจ้งน้องชายคนนี้ได้เลยครับพี่ๆครับยินดีให้บริการครับพี่ๆแล้ววันนี้ครับพี่ๆครับพระประมาณนี้ครับพี่ๆสามสิบแปดรายการครับพี่ๆครับมีเหมือนเดิมพี่ๆเนื้อดินเนื้อผงเหรียญรูปหล่อเครื่องรางของขลังครบถ้วนในราคาที่ผมบอกได้เลยว่าเบาสุดๆพี่ๆครับเบาสบายกระเป๋าพี่ๆอย่างแน่นอนนะพี่น้องเดี๋ยวน้องนำเสนอให้ดูครับพี่ๆแต่แล้วยังไงครับพี่ๆครับเข้ามาแล้วนะพี่น้องรบกวนจริงๆครับพี่ๆครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยนะครับพี่ๆครับแล้วอย่าลืมพี่ๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเฮงดีพระบ้านไว้ครับพี่ๆครับเวลาน้องลงคลิปใหม่ระบบจะได้แจ้งเตือนที่หน้าจอโทรศัพท์พี่ๆว่าเฮงดีพระบ้านมีการลงคลิปใหม่แล้วพี่ๆจะได้ไม่พลาดรายการที่อยากได้กันนะพี่เนาะฝากไว้ด้วยครับพี่ๆครับและกติกาเดิมกติกาเดียวของเราก็คือขอแค่พี่ดูให้ชอบกันก่อนดูให้ใช่กันก่อนดูให้ถูกอกถูกใจกันก่อนครับพี่ๆครับแล้วค่อยปิดพระกันไปครับพี่ๆปิดก่อนได้ก่อนนั่นคือกติกาของเรานะครับพี่ๆครับไม่ดราม่ากันนะพี่เนาะพระมีเท่านี้แหละครับพี่ๆครับหมดแล้วหมดเลยลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆครับแล้ววันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่าพี่ๆครับเย็นๆวันศุกร์แบบนี้เรามาเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าครับพี่ๆครับเดี๋ยวน้องขออนุญาตนะพี่น้องขยับกล้องนิดเดียวครับพี่ๆครับแล้วเรามาเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆรายการที่หนึ่งครับพี่ๆครับแบบนี้เย็นๆวันศุกร์แบบนี้ครับพี่ๆครับเป็นพระนางพญาน้องพี่น้องแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีผมไม่มั่นใจว่าเขาออกกรุไหนนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูตัวพี่น้องเนื้อหาเก่าๆครับพี่ๆครับแบบนี้แล้วดูพี่ๆด้านหลังเขาเป็นเป็นเป็นเหมือนรูปพระด้วยครับพี่ๆครับแบบนี้น้องพี่น้องเป็นเหมือนพระนางพญาพิมพ์ซ้อนกันอีกหนึ่งรูปครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีคลาสสิกดีครับพี่ๆครับ ไม่มั่นใจว่าเป็นกรุวัดไหนนะครับพี่ๆแบบนี้ลองดูตัวพี่น้องเนี่ยครับพี่ๆครับคล้ายๆรูปพิมพ์พิมพ์ทรงพระนางพญาอีกหนึ่งองค์หรือเปล่าครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีคลาสสิกดีแบบนี้เอาสามร้อยบาทเผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับแบบนี้ไม่ทราบที่เอาสามร้อยครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆนี่เลยครับพี่ๆครับแบบนี้สวยไหมครับพี่ๆเนื้อหาจัดจ้านมากๆพี่ๆครับบอกได้เลยว่าเนื้อหาค่อนข้างจัดจ้านจี๊ดจ๊าดจริงๆครับพี่ๆครับพระลีลาแม่ขนุนองค์นี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเม็ดกรวดเม็ดแร่เต็มๆพี่ๆมีแล้วก็มีว่านมะขามกระจายตัวทั่วทั้งองค์ด้วยครับพี่ๆองค์นี้โอ้โหดูพี่ๆครับบอกได้เลยว่าค่อนข้างจัดจ้านครับพี่ครับเนื้อหาค่อนข้างจัดจ้านเลยครับพี่ๆครับเม็ดกรวดเม็ดแร่เต็มๆว่านเต็มๆแบบนี้ลองดูนะพี่น้องพระลีลาเม็ดขนุนแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีครับพี่ๆแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับพระผงหลวงปู่หมุนแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่พระผงนั่งต่างแบบนี้ครับพี่ครับหลวงปู่หมุนทิตาซีโร่แบบนี้ครับพี่ๆครับแบบนี้วัดป่าหนองลมอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วแบบนี้ครับพี่ๆครับเลี่ยมเดิมๆครับพี่ๆเลี่ยมเดิมๆแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับนี่หน้าตาติดคมชัดดีนะครับพี่ครับหน้าตาติดคมชัดดีรายละเอียดสวยงามดีครับพี่ๆครับหลวงปู่หมุนแบบนี้นะพี่เนาะนั่งต่างกับเป็นพระผงนั่งต่างแบบนี้งดงามดีหลังยันคมชัดลึกดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สี่ครับพี่ๆครับพระสมเด็จองค์นี้ก็สวยครับพี่ๆพระสมเด็จองค์นี้ก็สวยครับพี่ๆครับแบบนี้งดงามดีเลยทีเดียวเชียวครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้ได้ความเก่าได้ความสวยงามดีเนื้อหาหนึบๆแน่นๆมองดูแล้วแบบโดนอกโดนใจครับพี่ๆครับแบบนี้ต้องบอกว่าโดนอกโดนใจครับพี่ๆแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีมีเสน่ห์ดีครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีมีเสน่ห์ดีแบบนี้ลองดูนะพี่น้องมาพร้อมตลับปุ๊กหนึ่งใบเอาไปสี่ร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่ห้าพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระขุนแผนพายคู่แบบนี้ครับพี่ๆครับกรุบ้านกลางนะพี่นะกรุบ้านกลางพายคู่องค์นี้สวยมากๆครับพี่ๆครับบอกได้เลยว่าองค์นี้สวยมากๆครับพี่ๆเห็นแล้วผมบอกได้เลยว่าโดนอกโดนใจจริงๆครับพี่ๆเห็นแล้วโดนใจจริงๆครับพี่ๆครับองค์นี้เล็กๆน่ารักดีครับพี่ๆครับเขาเรียกว่าหน้ามงคลพิมพ์เล็กนะพี่น้องหน้ามงคลพิมพ์เล็กหรือบางท่านจะเรียกว่าพิมพ์จิ๋ว แบบนี้ครับพี่ๆครับ สวยงามดีพี่ๆลองดูนี่เนื้อหาเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับกรุบ้านกลางสวยงามดีพี่ๆลองดูแบบนี้เนื้อดินเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับพระขุนแผนพายคู่แบบนี้ครับพี่ๆครับหน้ามงคลพิมพ์จิ๋วหรือว่าพิมพ์เล็กแบบนี้เอาไปสี่ร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่หกพี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อกวยชุดตินทโรพี่ๆครับแบบเนี้ยพระสันนั่งข้างเม็ดครับพี่ๆครับพระสันนั่งข้างเม็ดแบบนี้เก่าๆสวยงามดีพระเนื้อผงครับพี่ๆครับหลวงพ่อกวยชุดตินทโรแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีและน่าใช้ดีครับพี่ๆแบบนี้เลยนะพี่เนาะนี่เก่าๆสวยงามดีชอบมากๆครับพี่ๆครับแบบเนี้ยหลวงพ่อกวยชุดตินทโรวัดโคสิตารามครับพี่ๆครับเลี่ยมเก่าๆเดิมๆครับพี่ๆลองดูนี่เลี่ยมเลนหนาปึ๊กเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่นะเอาสามร้อยบาทแค่ค่าเลี่ยมนะครับพี่ๆเอาไปเอาตีแบบเบาๆนะพี่ต้องพี่ๆเนาะอย่างเนี้ยพี่ๆครับเอาไปให้ช่างเลี่ยมเนี่ยพี่ๆอย่างน้อยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้องมีครับพี่ๆครับเผลอๆมากกว่านั้นอีกครับพี่ๆวันนี้เอาแค่สามร้อยบาทลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่เจ็ดครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูนี้โอ้โหสวยไหมครับพี่ๆสวยงามไหมครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะอ่าเป็นพิมพ์ชะรูดครับพี่พิมพ์ชะรูดแบบนี้ครับพี่ๆหลวงปู่ทวดเนื้อผงผสมว่านพิมพ์ชะรูดครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆได้ความเก่าด้วยความสวยงามและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพิมพ์ชะลูดเก่าๆสวยงามดีและน่าใช้ดีครับพี่ๆครับพิมพ์ชะลูดเก่าๆสวยงามดีและน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆครับได้ความเก่าดีสวยงามดีหลวงปู่ทวดพิมพ์ชะลูดก็หายากครับพี่ๆแบบนี้เนื้อผงผสมว่านเก่าๆสวยดีเอาสี่ร้อยบาท รายการต่อมารายการที่แปดครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบรรณอิฐครับพี่ๆครับแบบนี้พระครูยานวิราชหรือว่าหลวงพ่อแดงนั่นเองครับพี่ๆครับเนื้ออัปปาก้าสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่บาขีดเนาะพี่ๆเนาะตัวหนังสือเลขสองขีดครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีพระบ้านๆเดิมๆครับพี่ๆครับพระบ้านๆเดิมๆอาจจะผ่านการใช้งานมาบ้างนิดหน่อยแบบนี้แต่โดยรวมถือว่ายังดูน่ารักและน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเนื้ออัปปาก้าแบบนี้ครับพี่ๆจมูกยังโด่งๆอยู่เลยครับพี่ๆครับแบบนี้แต่ว่าผิวนะครับพี่ครับเนาะพี่ๆเนาะผิวอาจจะเปิดๆไปบ้างครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีเนื้ออัปปาก้าหลังยันคมชัดลึกดีครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีเอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆเหรียญกาชาติน้องพี่น้องเหรียญเหรียญกาชาติถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเจ้าคุณนรนะพี่นะแบบนี้ครับพี่ๆครับเจ้าคุณนรรัตน์แบบนี้ครับพี่ๆสวยงามดีเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีเหรียญกาชาติครับพี่ๆครับเหรียญเก่าเหรียญกาชาติเจ้าคุณนอเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เหรียญกาชาติเจ้าคุณนอแบบนี้ครับพี่ๆครับเอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สิบครับพี่ๆครับเหรียญคอน้ำเต้าพี่ครับเหรียญน้ำเต้าน้องพี่น้องพี่ๆเนาะเหรียญรูปทรงน้ำเต้าแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงปู่ทวดพี่ๆสวยดีเนื้อทองแดงแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้แบบนี้เก่าๆสวยงามดีเนื้อทองแดงครับพี่ๆครับสวยงามและน่าใช้ดีครับพี่ๆต้องบอกว่าสวยงามและน่าใช้ดีแบบนี้ดูครับพี่ๆครับนี่หลังยันชัดๆครับหลังยันยังดูคมชัดดีอยู่เลยครับพี่ๆแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าๆเดิมๆผิวพรรณบ้านๆแบบนี้ราคาไม่แพงเอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับหลวงพ่อผินพี่ครับหลวงพ่อผินเนาะพี่เนาะวัดโพกุครับพี่ครับวัดโพกุพี่ๆขอไปวัดโพกุพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีเนื้อทองแดงรมดำนะครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงรมดำแบบนี้เก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อผินวัดโพกุแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีเพชรบุรีนะครับพี่ๆดูตัวยันพี่ๆเห็นไหมครับพี่ๆครับนี่การวางยันเห็นไหมครับพี่ครับนี่โอ้โหดูการเดินยันแบบนี้ครับพี่ครับทับไปทับมาครับพี่ๆครับแบบนี้งดงามดีแล้วด้านหลังยังดูสวยงามดีอยู่เลยครับพี่ๆแบบนี้ตัวอักขระตัวยันสวยงามและคมชัดดีครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไปสี่ร้อยบาท งดงามดีครับพี่ๆครับหลวงพ่อผินเพชรบุรีนะพี่น้องแบบนี้เอาสี่ร้อยครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆรายการที่สิบสองครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเหรียญหลวงพ่อหอมพี่ๆครับเหรียญหลวงพ่อหอมแบบนี้วัดชากหมากครับพี่ๆสวยดีเนื้อทองแดงครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีแล้วระบุไว้อย่างชัดเจนว่าหลวงพ่อหอมวัดชากหมากวัดป่าเลไลแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่แล้วพี่น้องแบบนี้สองสี่เก้าแปดครับพี่ๆครับเก่ากึกเลยหลังยันสามแบบนี้ครับพี่ๆครับหลังยันสามหรือว่าหลังยันใบพัดแบบนี้เก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับนี่เก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้หลวงพ่อหอมวัดชากหมากครับพี่ๆครับนี่เหรียญเล็กๆกำลังน่ารักและน่าใช้ดีเอาไปสี่ร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สิบสามพี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆนี่โอ้โหสวยไหมครับพี่ๆครับพระไพโรจน์วุฒาจารย์พี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะนี่เลยครับพี่ๆครับในงานผูกพัทธสีมาวัดสวนส้มแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีครับพี่ๆสวยงามดีหลวงพ่อสุดเอ้ยใช่ไหมพี่หลวงพ่อสด ไม่ไม่ใช่พี่ๆหลวงพ่อรุ่งพี่ๆขออภัยหลวงพ่อรุ่งวัดสวนส้มครับพี่ๆครับแบบนี้เหรียญเสมาหลวงพ่อรุ่งนะพี่น้องพระไพโรจน์วุฒาจารย์แบบนี้ครับพี่ๆครับปีสองพันห้าร้อยหนึ่งพี่ๆเหรียญเก่าๆสวยงามดีเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามและมีความน่าใช้ดีพี่ๆลองดูได้เลยแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามและคมชัดดีครับพี่ๆเหรียญเสมาหลวงพ่อรุ่งวัดสวนส้มแบบนี้เนื้อทองแดงครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีปีสองห้าศูนย์หนึ่งแบบนี้เอาไปสามร้อยบาทดูราคาสิครับพี่ๆเบาจริงๆพี่ครับวันนี้วันศุกร์พี่ๆมีความสุขแน่นอนพี่ครับราคาแบบนี้สบายกระเป๋าพี่ๆอย่างแน่นอนครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆรายการที่สิบสี่ครับพี่ๆครับเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกแบบนี้ครับพี่ๆครับเนี่ยหลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางแล้วพี่ลองดูในตานี่คมชัดมากๆครับพี่ๆครับเส้นในตาคมๆชัดๆแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีตัวตัดแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยจริงๆครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆตัวยันด้านหลังสวยงามและคมชัดดีระบุชัดเจนว่าหลวงพ่อเกษมเขมโกมณฑลทหารบกที่สามค่ายสุรนารีแบบนี้ครับพี่ครับนครราชสีมาพี่ๆกองพันโคราชแบบนี้ครับพี่ครับสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูในตานี่คมชัดจริงๆครับพี่ๆครับในตาคมๆชัดๆตัวตัดแบบตัดขาดตัดขาดแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบเอาไปสี่ร้อยบาทมทบสามครับพี่ๆครับแบบนี้กองพันโคราชพี่ๆเอาสี่ร้อยนะพี่เนาะรายการต่อมารายการที่สิบห้าครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆนี่หลวงปู่เพิ่มครับพี่ครับแบบนี้ครับพี่ครับหลวงปู่ หลวงปู่เพิ่มวัดแคครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆสวยงามดีครับพี่ๆครับนารายณ์ทรงครุฑแบบนี้ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับพี่ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหล่อเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเลี่ยมเดิมๆครับพี่ครับเลี่ยมเดิมๆแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เลยนะพี่น้องแบบนี้เหรียญหล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงปู่เพิ่มวัดแคพระนครศรีอยุธยาแบบนี้น่าใช้ดีครับพี่ๆครับน่าใช้ดีนารายณ์ทรงครุฑครับพี่ครับเหรียญหล่อนารายณ์ทรงครุฑแบบนี้เก่าๆคลาสสิกดีลองดูนะครับพี่ๆแบบนี้สวยงามและน่าใช้จริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้เอาสามร้อยบาท เลี่ยมกรอบเก่าๆเดิมๆคลาสสิกดีเอาแค่สามร้อยครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆลีลาฐานตุ้มหลวงพ่อสวงครับพี่ครับแบบนี้วัดตาเอ้ยวัดชีปะขาวครับพี่ครับแบบนี้จะเป็นเนาะวัดชีปะขาวแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับหลวงปู่สวงพี่ครับหลวงปู่สวงแบบนี้ครับพี่ๆลีลาฐานตุ้มเก่าๆสวยดีมีรอยจานยันเถาะหนึ่งตัวครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆงดงามดีครับพี่ๆครับพระลีลาฐานตุ้มแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สิบเจ็ดพี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆนี่เลยครับพี่ครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแบบนี้เป็นหล่อร้อยองค์นะครับพี่ครับเป็นหล่อร้อยองค์แบบนี้วัดสุทัศน์เทวนารามครับพี่ๆวัดสุทัศน์เทวนารามพี่ๆหล่อวัดสุทัศน์แบบนี้เก่าๆสวยงามดีชอบโลหะไหมครับพี่ๆชอบโลหะชอบความเก่าแบบนี้โดนใจไหมครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับรูปหล่อร้อยองค์แบบนี้รายละเอียดติดถือว่าคมชัดดีครับพี่ๆครับรายละเอียดติดถือว่าคมชัดดีครับพี่ๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูในรอยตะไบใต้ฐานแบบนี้ครับพี่ๆสวยงดงามดีเอาสามร้อยบาท ราคาสิครับพี่ๆราคาเบาจริงๆครับพี่ๆครับไม่อยากบอกเลยว่าสบายกระเป๋าพี่ๆอย่างแน่นอนตรงพี่เนาะรายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สิบแปดพี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับพระกริ่งเนื้อเมฆพัดแบบนี้ไม่ทราบที่นะครับพี่ๆครับคาดว่าน่าเป็นน่าจะเป็นพ่อทับหรือเปล่าพี่ๆแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะรอยจานแบบนี้ครับพี่ๆครับน่าจะเป็นหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับพี่ๆแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยคลาสสิกดีเอาสามร้อยบาท พระกริ่งเนื้อเมฆพัดแบบนี้ครับพี่ๆครับไม่ไม่ไม่ได้อุดกิ่งนะพี่นะกริ่งเขย่าไม่ดังครับพี่ๆครับแบบนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่สิบเก้าครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆเหรียญปั๊มเตารีดหลวงปู่ทวดครับพี่ครับเหรียญปั๊มเตารีดหลวงปู่ทวดแบบนี้ครับพี่ๆครับปีสองห้าศูนย์แปดเนาะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เตารีดหลังหนังสือแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงปู่ทวดสวยงามดีตัวหนังสือเป็นไงครับพี่ๆครับสวยงามและคมชัดดีมีเส้นรัศมีวิ่งออกจากศูนย์เวลาเราโดนกระแทกปั๊มนะครับเวลาพระนั้นเนาะพี่เนาะเวลาโลหะโดนกระแทกปั๊มนะครับพี่ๆวิ่งเป็นรัศมีออกมาแบบนี้ครับพี่ๆสวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีแบบนี้จมูกโด่งๆคลาสสิกดีพี่ๆครับนี่เหรียญปั๊มหลวงปู่ทวดแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่น้องแบบนี้เอาไปสี่ร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่ยี่สิบพี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่จอบเข้าไปแบบนี้ครับพี่ๆครับเสื้อเกาะฝั่งทนครับพี่ๆเสื้อเกาะฝั่งทนแบบนี้ความเก่าความสวยที่ไม่ต้องพูดถึงครับพี่ๆเก่าๆและสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้หล่อโบราณนะพี่น้องหล่อโบราณแบบนี้ครับพี่ๆครับได้ความเก่าได้ความสวยงามดีแล้วพี่ลองดูเนื้อหาโลหะแบบนี้ครับพี่ๆครับเนื้อหาโลหะแบบนี้ที่ระลึกปีสองสี่เจ็ดแปดครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าดีและสวยงามดีครับพี่ๆครับที่สำคัญความน่าใช้เลยพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ครับนี่เห็นไหมครับพี่ๆรอยตะไบช่อน้องพี่น้องรอยตะไบช่อแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูสวยงามดีครับพี่ๆอย่างนี้ก็คลาสสิกดีครับพี่ๆครับที่ระลึกปีสองสี่เจ็ดแปดแบบนี้จอบลงเข้าไปวัดกำแพงครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูเอาไปสามร้อยบาท ราคาแบบนี้เบาหวิวครับพี่ๆครับบอกได้เลยว่าเบาจริงๆครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่ยี่สิบเอ็ดครับพี่ๆครับหลวงพ่อจาดพี่ครับหลวงพ่อจาดแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่สวัสดิ์ผ่องสกุลผู้ทำแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีรูปหล่อลอยองค์แบบนี้ครับพี่ๆครับมีความเก่ามีความสวยงามและมีความเข้มขลังดีครับพี่ๆลองดูโลหะนะพี่น้องแบบนี้โลหะเก่าๆเดิมๆครับพี่ๆครับบ้านๆเดิมๆสวยงามดีพี่ๆลองนี่รอยเก็บตะไบนะพี่น้องรอยเกาตะไบแบบนี้ครับพี่ๆครับก็คลาสสิกไปอีกแบบหนึ่งครับพี่ๆครับต้องบอกว่าคลาสสิกไปอีกแบบหนึ่งแบบนี้ตอนใต้ฐานตอกว่าหลวงพ่อจาดน้องพี่น้องสวัสดิ์ผ่องสกุลผู้ทำแบบนี้เก่าๆสวยดีเอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับอันนี้ผมไม่มั่นใจว่านี่เขาจะเรียกว่าอะไรนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเป็นเป็นพระพุทธนะครับพี่ๆครับแบบนี้พระพุทธถือดอกบัวพี่ครับนี่ลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้พระพุทธถือดอกบัวแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เปียกทองทั่วทั้งองค์เลยครับพี่ๆครับต้องบอกว่าเปียกทองทั่วทั้งองค์เลยครับพี่ๆแบบนี้งดงามดีครับพี่ๆครับงดงามดีไม่มั่นใจว่าเป็นเนื้ออะไรนะพี่นะเดี๋ยวต้องส่องพร้อมๆกันนะครับพี่ๆส่องลองดูพร้อมๆกันนะครับพี่ๆครับแบบนี้น่าจะเป็นเนื้อตะกั่วหรือเปล่าครับพี่ๆครับแบบนี้น้องพี่น้องลองดูครับพี่ๆสวยงามดีน่าจะเป็นตะกั่วแล้วก็เปียกทองกับมาเปียกทองครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆบ้านๆคลาสสิกดีน้องได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีเลี่ยมสามห่วงมาให้เรียบร้อยครับพี่ๆองค์ใหญ่นะพี่นะเกือบเต็มฝ่ามือครับพี่ๆครับองค์ถือว่าใหญ่อยู่ครับพี่ๆครับแบบนี้เกือบเต็มฝ่ามือพี่ๆลองดูนี่ให้เทียบกันเลยครับพี่ๆครับนี่เหรียญสิบอันเท่านี้ครับพี่ๆเหรียญสิบอันเท่านี้เองครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้เอาไปสี่ร้อยบาท แบบนี้เอาสี่ร้อยครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆรายการที่ยี่สิบสามครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อเนียมพี่ๆครับเป็นอีกหนึ่งพิมพ์ที่ผมบอกได้เลยว่าหาได้ค่อนข้างยากครับพี่ๆครับหาได้ค่อนข้างยากจริงๆครับพี่ๆแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่ๆครับเป็นเนื้อตะกั่วหลวงพ่อเนียมแบบนี้ครับพี่ๆอ่าถ้าจำไม่ผิดเขาเรียกว่าพิมพ์พระรอดนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ๆครับแบบนี้พิมพ์พระรอดหลวงพ่อเนียมพี่ๆแบบนี้สวยงามดีสองหน้านะครับพี่ๆครับสองหน้านะครับพี่ๆแบบนี้สวยๆเลยครับพี่ๆครับต้องบอกว่าสวยๆเลยพี่ๆลองดูแบบนี้หลวงพ่อเนียมวัดน้อยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับอาจารย์ใหญ่สายสุพรรณบุรีแบบนี้เก่าๆสวยงามดีและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะสวยดีครับพี่ครับสวยงามดีน่าใช้ดีครับพี่ๆอย่างนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่เลยเดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูลืมเลยยังไม่ได้ลงกล้องให้พี่ๆดูครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีหลวงพ่อเนียมวัดน้อยแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่บางท่านเรียกว่าพิมพ์พระรอดแบบนี้สวยดีถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่ยี่สิบสี่ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่จอบใหญ่หลวงพ่อเพชรครับพี่ๆครับแบบนี้ผิวพรรณบ้านๆเดิมๆพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับผิวพรรณเดิมๆสวยงามดีครับพี่ๆครับกระแสน้ำทองแบบนี้รายละเอียดติดสวยงามดีครับพี่ๆหลวงพ่อเพชรจอบใหญ่นะครับพี่ๆครับแบบนี้จอบใหญ่หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงครับพี่ๆครับจังหวัดพิจิตรแบบนี้หูปิงปิ้นปิ้นครับพี่ๆครับแบบนี้หล่อหูในตัวแล้วนะพี่เนาะแล้วก็ม้วนหูลงมาเพื่อเชื่อมติดตรงนี้ครับพี่ๆครับเพื่อเชื่อมติดตรงด้านหลังแบบนี้ครับพี่ๆจี้ด้วยความร้อนครับพี่ครับแบบนี้แล้วก็ปักเข้าไปเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ทำให้เกิดเนื้อปิ้นด้านหลังแบบนี้นะพี่เนาะเหมือนคล้ายๆกับจอบใหญ่นะครับพี่ครับจอบเล็กจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนั่นแหละครับพี่ๆแบบนี้สวยงามดีหล่อเก่าๆคลาสสิกดีหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงพิมพ์จอบใหญ่แบบนี้เอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมาอีกหนึ่งเป็นอีกหนึ่งรายการที่ผมบอกได้เลยว่าหาได้ค่อนข้างยากครับพี่ๆครับพระปิดตาเนื้อเมฆพัดหลวงพ่อดิ่งครับพี่ครับแบบนี้หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวพี่ๆแบบนี้เก่าๆสวยงามดีไม่ค่อยได้เจอแล้วครับพี่ๆพระปิดตาหลังยันหลวงพ่อดิ่งแบบนี้งดงามมากๆครับพี่ๆครับสวยจริงๆแบบนี้ลองดูด้วยพี่เนาะเป็นเนื้อเมฆพัดครับพี่ๆแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆครับผมไม่ได้เจอนานมากๆแล้วครับพี่ๆเป็นปีครับพี่ครับเป็นปีที่ไม่เจอเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆพระปิดตาที่ขึ้นชื่อว่าเป็นพิมพ์ที่หายากของหลวงพ่อดิ่งเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะสวยดีแบบนี้เอาไปสี่ร้อยบาทไม่แพงพี่ๆเอามาแบ่งปันไม่ได้แพงครับพี่ๆครับตอนเอามานะครับพี่ๆครับเอ่อคัดรวมๆกันมาเนาะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ๆไม่ได้ตีมาแพงมากครับพี่ๆครับเอามาแบ่งปันราคาเบาๆได้เนาะพี่เนาะรายการต่อมาพี่ๆครับรายการที่ยี่สิบหกครับพี่ๆหลวงพ่อเกษมเขมโกครับพี่ๆครับแบบนี้ครูบาเจ้าเกษมเขมโกสุสานแต่รักจังหวัดลำปางแบบนี้ครับพี่ๆครับมงคลเกษมแปดสิบเอ็ดครับพี่ๆรูปเหมือนปั๊มมงคลเกษมแปดสิบเอ็ดแบบนี้เนื้อทองแดงมีการต่อโค้ดตัวนะครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีรูปเหมือนปั๊มนะครับพี่ๆครับรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเกษมเขมโกรุ่นมงคลเกษมแปดสิบเอ็ดแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับสวยงามดีลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้สวยๆเก่าๆคลาสสิกดีครับพี่ๆครับ สวยๆเก่าๆคลาสสิกดีไม่ได้มีอุดกลิ่งนะครับพี่ๆลองดูนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ครับนี่คือสไตล์ของพระเหรียญปั๊มนะครับพี่รูปเหมือนปั๊มพี่ๆจะมีรอยปิ้นมาด้านหลังนะพี่เนาะจะมีขอบปิ้นมาด้านหลังแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่ ยี่สิบเจ็ด ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆจอบเล็กหลวงพ่อเงินครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามครับพี่ๆจอบเล็กหลวงพ่อเงินพิมพ์แข้งตรงนะครับพี่ครับแบบนี้สวยงามดีนะครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆบ้านๆคลาสสิกดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยพี่ๆโลหะเขาเก่าจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยงามดีพิมพ์จอบเล็กครับพี่ๆครับหนูดูได้เลยครับพี่ๆครับนี่พิมพ์ทรงลึกดีครับพี่ครับนี่พิมพ์ทรงสวยงามคมชัดลึกดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูด้วยพี่เนาะเนื้อหาเก่าๆครับพี่ๆครับแบบนี้หูปิงปิ้นๆพี่ๆลองดูแบบนี้ด้วยพี่เนาะเก่าดีสวยงามดีตลับหนึ่งใบแบบนี้เอาสี่ร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับอันนี้ก็จะเป็นอันนี้น้องเรียกเองนะพี่นะเขาเรียกว่าเป็นพระพุทธพี่ครับพระพุทธพิมพ์อ่าเหรียญหล่อพิมพ์พระพุทธเนาะพี่เนาะแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับพี่ๆครับนี่เก่าๆเดิมๆสวยงามดีมีรอยจานยันเถาะครับพี่ๆครับแบบนี้เนาะพี่เนาะสวยดีครับพี่ๆครับเป็นเนื้อโลหะผสมครับพี่ๆครับเป็นเนื้อโลหะผสมรมดำแบบนี้เก่าๆสวยงามดีมีรอยจานยันเถาะแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูนะพี่น้องแบบนี้สวยงามและน่าใช้ดีครับพี่ๆครับส่วนตัวน้องนะครับพี่ๆชอบเรียกว่าเป็นพิมพ์จอบครับพี่ครับเป็นพิมพ์จอบนะพี่น้องแบบนี้ลักษณะเขาคล้ายๆจอบนะครับพี่ๆครับแบบนี้ก็เลยเรียกว่าพิมพ์จอบอันนี้ความอันนี้น้องเรียกส่วนตัวนะครับพี่ๆครับนี่แต่ว่าถ้าที่เขาเรียกกันก็คือพิมพ์พระพุทธหลวงปู่บุญแบบนี้ครับพี่ๆสวยงามดีเอาไปสี่ร้อยเอ้ยขออภัยครับพี่ครับเอาสามร้อยบาทนี่ถ้าบอกผิดน้องถดราคาให้ไม่ต้องห่วงพี่ๆครับถ้าน้องบอกราคาเกินไปเดี๋ยวน้องลดราคาให้ครับพี่ๆแบบนี้ไม่ต้องห่วงนะพี่เนาะเอาแค่สามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่ยี่สิบเก้าพี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาครับพี่ๆครับองค์นี้ผมชอบมากๆครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแล้วเนื้อหาเขาแบบจัดจ้านดีครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะดูแบบมีมวลแก่มวลสารอะไรสักอย่างหนึ่งครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆครับเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาแบบนี้เก่าๆเดิมๆคลาสสิกดีครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆคลาสสิกดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาและเป็นพิมพ์สองหน้าพี่ๆลองดูความเก่าความเข้มขลังดีครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อน้อยคลาสสิกดีพี่ๆลองดูดิโอ้โหดูเนื้อหานะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับดูกระแสโลหะแบบนี้คลาสสิกดีเอาไปสามร้อยบาท ราคาเบาหวิวพี่ๆบอกได้เลยว่าเบาสบายกระเป๋าพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆครับเสือหลวงพ่อวงพี่ครับเสือหลวงพ่อวงแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าดีและสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับถ้าจำไม่ผิดนะพี่นะแบบนี้วางยันแบบนี้น่าจะเป็นรุ่นหกนะครับพี่ๆครับน่าจะเป็นรุ่นหกนะพี่เนาะหลวงพ่อวงพี่ครับเสือโลหะแบบนี้หลายรุ่นเหลือเกินพี่ๆครับจำไม่หมดพี่ๆครับจำรายละเอียดไม่หมดว่ารุ่นไหนเขาแบ่งจำแนกกันยังไงนะครับพี่ๆครับแบบนี้แต่ถ้าจำไม่ผิดอย่างเงี้ยเป็นรุ่นหกครับพี่ๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีเนื้อทองแดงครับพี่ๆครับนี่คลาสสิกมากพี่ครับพี่ครับคลาสสิกมากๆเลยครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สามสิบเอ็ดครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆเหรียญหล่อสี่เหลี่ยมครับพี่ๆครับเหรียญหล่อสี่เหลี่ยมหลวงพ่อนุ่มวัดนางในแบบนี้ครับพี่ๆครับดูโลหะพี่ๆลงกล้องทีเดียวแบบนี้ครับพี่ครับเจอเจอโลหะแบบนี้แค่ทีเดียวครับพี่ๆโดนอกโดนใจจริงๆครับพี่ๆครับเห็นแล้วโดนใจจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะได้ความเก่าได้ความสวยงามและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับได้ความเก่าได้ความสวยงามได้ความน่าใช้ดีหลังยันแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อนุ่มวัดนางในแบบนี้เก่าๆสวยงามดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเหรียญหล่อสี่เหลี่ยมแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สามสิบสองครับพี่ๆครับรายการที่สามสิบสองรูปถ่ายหลวงพ่อกวยชุตินทโรครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ครับเขาเรียกว่ารูปถ่ายหลังตะวันพี่ๆครับแบบนี้รูปถ่ายหลังตะวันแล้วก็ยันหลังเป็นยันสิงแดงครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามมากๆครับพี่ๆครับนี่รูปถ่ายเก่าๆรูปถ่ายกระดาษหนังไก่เก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับหลังยันสิงแดงสวยสดงดงามดีแบบนี้เอาสี่ร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สามสิบสามอีกหนึ่งรายการที่เรียกว่า rare item ครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูด้วยพี่เนาะพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีเนื้อนะครับพี่ๆครับผมดูว่าน่าจะเป็นเนื้อผงผสมผงกะลาหรือเปล่าพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีแต่ที่สำคัญที่หายากก็คือเขาจะเป็นหลังยันอุแบบนี้ครับพี่ๆครับหลังยันอุแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้ส่วนใหญ่เราจะเจอที่เป็นหลังแบบนะครับพี่ๆไม่ค่อยได้เจอหลังยันนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่สวยงามนะครับพี่ๆครับแบบนี้หลังยันอุครับพี่ๆครับหลังยันอุแบบนี้คลาสสิกดีลองดูนะครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เอาสี่ร้อยบาทวันนี้ครับพี่ๆครับเอามาแบ่งปันเบาๆจริงๆครับพี่ๆครับลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมารายการที่สามสิบสี่ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆพระราหูกะลาแกะแบบนี้ครับพี่ๆครับพระราหูกะลาแกะแบบนี้ไม่ทราบว่าเป็นพระพระเกจิอาจารย์ท่านใดครับพี่ๆครับแต่เท่าที่ดูนะพี่เนาะสังเกตลายมือแล้วนะครับพี่ๆครับน่าจะเป็นทางนี่แหละครับวัดศรีสะทองนี่แหละครับพี่ๆลองดูแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเท่าที่น้องสังเกตดูนะพี่เนาะคล้ายคลึงกับวัดศรีสะทองเหลือเกินครับพี่ๆครับทางหลวงพ่อน้อยประมาณนั้นเลยครับพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูแบบนี้แต่ว่าลักษณะการแกะนะครับพี่เนาะศิลปะแบบนี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นที่ไหนนะครับพี่ๆแบบนี้แกะได้สวยสดงดงามรายละเอียดนี่คมชัดจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะแกะเป็นแท่งเป็นสันแบบนี้เลยครับพี่ๆค่อนข้างวิจิตรวิจิตรบรรจงในการแกะเหลือเกินครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆครับพระราหูกะลาแกะแบบนี้แล้วพี่ลองดูนะค่อยๆอ่านลายมือเห็นไหมครับพี่ๆลายมือแบบนี้ครับพี่ๆครับลายมือแบบนี้แม่คล้ายๆกับหลวงพ่อแก้วเอ้ยหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่นะแบบนี้เก่าๆสวยงามดีพระราหูกะลาแกะแบบนี้เอาสี่ร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆนี่คุ้มแน่นอนพี่ๆครับแบบเนี้ยเอาไปเลยพี่ๆเอาไปเลยสามเม็ดครับพี่ๆครับเอาไปเลยสามเม็ดน้องพี่น้องเอาไปเลยสามองค์แบบนี้ครับพี่ๆครับ โอเคแบบนี้ครับพี่ๆบ้านๆเดิมๆได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าเป็นเกศคดสององค์แล้วก็เป็นอ่าเขี้ยวงูนะครับพี่ๆครับเป็นเขี้ยวหมูเขี้ยวงูหนึ่งองค์ครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีนะครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าเกศคดและพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าเขี้ยวงูแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เล็กๆน่ารักน่าใช้ดีพี่ๆบอกว่าเล็กขนาดไหนเทียบดูครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยครับพี่ๆเทียบกับเหรียญหนึ่งบาทครับพี่ครับเทียบกับเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้ครับพี่ๆลองดูว่าเล็กขนาดไหนนะพี่น้องแบบนี้แล้วยิ่งเขี้ยวงูนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับพี่ครับเป็นเสี้ยวเดียวเลยครับพี่ครับเหลือแต่เศษเสี้ยวครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่น้องสวยงามดีครับพี่ๆครับสวยงามดีเดี๋ยวน้องพลิกด้านหลังให้ดูครับพี่ๆครับน้องขออนุญาตพลิกด้านหลังให้ดูหน่อยนะพี่น้องเผื่อพี่จะได้รับชมให้แบบให้ครบครบครับพี่ๆครับนี่จะได้ตัดสินใจง่ายๆพี่ๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยดีแบบนี้ครับพี่ครับพระบ้านๆได้มาชุดเดียวกันแล้วครับพี่ครับได้มาชุดเดียวกันเอามาแบ่งปันกันครับพี่ๆวันนี้สามองค์พี่เอาไปเลยพี่ๆเอาไปเลยสามองค์แบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีรับไปเลยสามองค์แบบนี้เอาสามร้อยบาท ตกเฉลี่ยองค์ละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับเอาไปแจกเด็กๆเอาไว้คล้องได้ครับพี่ๆเอาไปเลี่ยมเนาะพี่เนาะเลี่ยมเล็กๆสวยงามดีให้เด็กๆของใช้ได้ครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่สามสิบหกครับพี่ๆนี่เลยครับพี่ๆครับนี่นกสาลิกาครับพี่สาลิกาแบบนี้ครับพี่ครับหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวรอยพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่เป็นพระเอ้นกสาลิกาเนื้อผงนะครับพี่ครับสาลิกาเนื้อผงแบบนี้เนื้อผงพุทธคุณพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ผงพุทธคุณเต็มๆลองดูได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าดีสวยงามดีสาลิกาหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยแบบนี้ครับพี่ๆครับไม่ได้มีดีแค่จระเข้นะครับพี่ๆหลวงพ่อสนิทนะพี่เนาะสาลิกาก็ไม่เป็นสองรองใครครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สามสิบเจ็ดอันนี้ไม่ทราบที่ครับพี่ๆครับวัวเอ่อวัวธนูพี่ครับวัวธนูเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ลักเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูดูพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับลงลักถักเชือกแบบนี้ครับพี่ๆลงลักถักเชือกแบบนี้เก่าดีสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับได้ความเก่าด้วยความสวยงามและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆได้ความเก่าด้วยความสวยงามและมีความน่าใช้ดีแบบนี้เก่าๆสวยงามดีลองดูนะครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆครับนี่วัวธนูแบบนี้ไม่ทราบที่เก่าดีสวยดีเอาสี่ร้อยบาท วัวธนูเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับไม่ทราบที่คลาสสิกดีเอาสี่ร้อยนะพี่เนาะและมาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วครับพี่ๆครับรายการที่สามสิบแปดพี่ๆลองดูแบบนี้โอ้ยตะกรุดหลวงพ่อทบครับพี่ๆครับตะกรุดหลวงพ่อทบแบบนี้ครับพี่ๆตะกรุดเอ่อคาดเอวนะพี่เนาะตะกรุดคาดเอวตะกรุดโทนคาดเอวแบบนี้ครับพี่ๆครับขนาดเอ่อขนาดสามนิ้วครับพี่ๆครับขนาดสามนิ้วแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนแบบนี้ครับพี่ๆโอ้โหดูครับพี่ๆครับแบบเนี้ยถักลายสวยงามดีครับพี่ๆครับถักลายลวดลายสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆบ้านๆน้องได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆบ้านๆน้องได้มาแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะเก่ากึกเลยแบบนี้ครับพี่ๆครับบ้านๆคลาสสิกดีพี่ๆครับแบบนี้ลองดูพี่ๆเนื้อทองเหลืองแล้วก็เนื้อตะกั่วครับพี่ๆครับเอ้ยเนื้อทองเหลืองเนื้อทองแดงแล้วก็เนื้อตะกั่วนะพี่น้องแบบนี้คาดว่าน่าจะครบสามเนื้อเลยนะครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะด้านนอกสุดนะครับพี่ๆน้องดูน่าจะเป็นตะกั่วนะพี่เนาะชั้นกลางจะเป็นทองแดงแล้วก็ในสุดจะเป็นทองเหลืองแบบนี้สวยงามดีถ้าผิดพลาดยังไงขออภัยนะพี่ๆนะลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับตะกรุดสามกษัตริย์แบบนี้ครับพี่ๆหลวงพ่อทบวัดชนแดนสามนิ้วแบบนี้เอาสามร้อยบาทเออดูราคาเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับ สัญญาณกิ่งรัวๆพี่ๆครับแสดงว่าวันนี้ครับพี่ๆครับคลิป อี พี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่กับพี่ๆครับน้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วครับพี่ๆครับลองดูนะกันเนาะพี่เนาะชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ๆไม่ต้องเกรงใจบอกน้องชายคนนี้ได้เลยครับพี่ๆครับยินดีให้บริการครับพี่ๆวันนี้ครบถ้วนแล้วเนาะพี่เนาะหากมีข้อผิดพลาดประการใดกันไปขออภัยจริงๆครับพี่ๆครับขออภัยจากใจจริงๆครับพี่ๆวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยที่เข้ามารับชมนะครับพี่ๆครับแล้วยังเข้ามาอุดหนุนน้องให้กำลังใจครับพี่ๆครับให้กำลังใจกันเสมอมาครับพี่ๆขอบพระคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมจริงๆครับพี่ๆครับก็ขอให้พี่ๆพี่มีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการเฮงๆรวยๆเงินทองไหลมาเทมาและที่สำคัญครับพี่ๆครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพี่ๆวันนี้น้องชายคนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเรามาเจอเจอกันพี่ๆทุกๆวันนะครับพี่ครับตีห้าและสี่โมงเย็นของทุกๆวันเรามีนัดกันที่นี่ที่ช่องเฮงดีพระบ้านพระบ้านๆราคาถูกๆรอพี่ๆอยู่นะครับพี่ๆครับวันนี้นนท์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ